สวัสดีครับ ผมเอรัชเมศชัยพิชยรัตน์ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ใกล้ตัวใกล้ตาย รายการที่จะมาปลุกให้คุณตื่นตัว และกลับมาสังเกตสุขภาพของตัวเองอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่ง จากอาการเล็กน้อยบางอย่างที่ร่างกายกำลังส่งสารมาถึงคุณ ซึ่งคุณอาจจะไม่ใส่ใจกับมัน และความละเลยเหล่านั้น อาจจะนำมาซึ่ง ความตาย
คุณรัตดาคะตื่นได้แล้วค่ะ
อืม ตื่นแล้วจ้า ขอบใจมากนะเจ้าสีนวล
นี่ค่ะอาหารเสริมที่กินประจำตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
อืม ขอบใจนะจ๊ะสีนวล
ค่ะ น้ำค่ะ
งานเรียบร้อยดีใช่ไหมคะคุณกิต ใช่จ้า ตามที่ฉันสั่งไว้เลยนะตามอีเมลนั้นนะ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย ก็ ให้คุยกับตาพงลูกฉัน โอเค แค่นี้นะจ๊ะ เอ้าตาพง
ครับแม่
ซื้ออะไรมาเยอะแยะเชียวลูก
ผมไปเยาวราชมา
เหรอ
มีองุ่น แปะก๊วยแล้วก็หูฉลามครับ
อือหือ
อืม
ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวหนูก็ต้องกลับไปทำงานอีกเหนื่อยแย่เลย
อ๋อไม่เป็นไรครับแม่
มา เราไปทานข้าวกันลูกมา
ครับ
สีนวลมาเอานี่ไป จัด ขอบคุณจ้า
อื มทานเยอะๆนะครับ
ลูกก็ทานด้วยนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
นี่ ลูกชอบไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแม่
ขอบใจมากนะจ๊ะสีนวล
ขอบคุณครับป้าสุนวล
แปะก๊วยที่หนูซื้อมานี่ก็น่าทานนะลูก
ครับแม่
เดี๋ยวแม่ตักให้ โอ้ย
คุณรัตดาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นอะไรจ้ะ ฉันแค่มึนหัวนิดหน่อยอะ สงสัยมันจะเป็นโรคคนแก่อะ
โคตระสุดยอดของสุดยอด ที่สุดและที่สุด อาหารเสริมบำรุงพลัง กินแล้วไม่แก่ไม่ตาย แก้ปัญหาให้คุณได้ทุกโรคครอบจักรวาลเบาหวานความดันอัมพฤกษ์อัมพาตได้รับการยอมรับจากทุกองค์กรโลกแล้ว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 
ดิฉันใช้อยู่จริงๆ มันดีมากเลยค่ะ ฉันไม่โกหกหรอก จริงๆนะคะคุณผู้ชม คุณจอร์ดคะดิฉันไม่เล่นละครหลอกคุณผู้ชมหรอกค่ะ
อืม
เห็นไหมครับ คุณมังพร
สินค้านี่
ดาราชื่อดังก็ใช้สินค้าของเรา
น่าใช้จริงๆเลยต้องลองสั่งซื้อดู
รีบโทรมาเลยนะครับ กินแล้วไม่แก่ไม่ตาย กินแล้วรวย กินแล้วเฮงอาหารเสริมซุปเปอร์เฮงกินได้ทั่วบ้านทั่วเมือง ของก็ดีจริงๆ
ฮัลโหลดิฉันสนใจ อาหารเสริมตัวนี้นะคะไม่ทราบราคาเท่าไหร่คะ ฉันขอสั่งซื้ออาหารเสริมตัวนี้จ้ะ มาส่งได้เมื่อไหร่คะ ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
คุณรัตดาคะ ของมาส่งแล้วค่ะ
ของฉันสั่งมาเองอะสีนวล เออ เออ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณรัตดา
มามาฉันถือเอง
ไหวไหมคะ
วันนี้ทำไมมันเวียนหัวมากขนาดนี้ไม่รู้
สีนวลพาเข้าบ้านค่ะ
ปวดหัวมากเลยอะ
ผมไม่คิดเลยนะครับป้า ว่าคุณแม่จะจากไปเร็วขนาดนี้ ผมไม่ได้ทันตั้งตัวเลย
ป้าก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ตอนคุณรัตดาล้มเนี่ย ป้าก็คิดว่าเป็นลมล้มหมดสติ เลยเรียกรถพยาบาล แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน ทั้งๆที่คุณรัตดาก็ปกติดี ไม่ได้มีอาการอะไรบอกเลยว่าเป็นโรคร้ายแรง เลยต้องมาเสียชีวิตลงแบบนี้ คุณพงษ์ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องล้มป่วยไปอีกคน
ขอบคุณมากครับป้า ป้าก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ว่างๆก็ไปให้คุณหมอตรวจดูอาการ เผื่อเป็นอะไรไปจะได้รีบรักษาทัน
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับป้ารัตดาทำไมถึงเสียชีวิต ทั้งๆที่ไม่มีอาการบ่งบอกถึงสาเหตุของโรคมาก่อน สาเหตุเกิดจากอะไรและเป็นเพราะอะไร เราจะไปสอบถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันครับ
อาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายไม่มีแรงเวียนศีรษะหน้ามืดที่ป้ารัตดาเป็นอยู่นี่นะครับเกิดจากการที่ออกซิเจนไปร่างกายไม่เพียงพอเพราะว่าเม็ดเลือดแดงในร่างกายมีปริมาณลดลงนั่นเองครับซึ่งนอกเหนือจากอาการต่างๆเหล่านี้อาจจะมีผลร้ายแรงต่ออวัยวะอื่นๆด้วยนะครับ นอกจากป้ารัตดาแล้วนะครับคนทั่วไปก็สามารถเหนื่อยเพลียแล้วก็โลหิตจางได้นะครับเพราะว่าขาดวิตามิน บี สิบสอง นะครับหรือว่าขาดธาตุเหล็กนะครับหรือว่าเป็นโรคเรื้อรังอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันโลหิตสูงนะครับเป็นมะเร็งนะครับหรือว่าเป็นโรคติดเชื้ออย่าง เอช ไอ วี หรือว่าขณะที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วก็ยาบางประเภทนะครับทำให้โลหิตจางได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากคุณป้ารัตดาแล้วทุกๆคนสามารถสังเกตตัวเองได้นะครับว่าถ้าเราเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนบ่อยไม่ค่อยมีแรงมือเท้าเย็นใจสั่นเนี่ยนะครับคืออาการเบื้องต้นที่เตือนตัวเองนะครับว่าเป็นเรื่องของโลหิตจางครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมพี่อาทิตย์และน้องจันได้ทุกช่วงที่สองของรายการใกล้ตัวใกล้ตายในช่วงนานาสาระกับพี่ทิศและน้องจันเราทั้งสองจะนำความรู้เรื่องสุขภาพที่น่าสนใจและเกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาละครมาฝากกันครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ทิศสวัสดีค่ะคุณผู้ชม น้องจันรายงานตัวค่ะ วันนี้ความรู้ของเราเกี่ยวเนื่องกับตัวละครของคุณป้าลัดดาเลยค่ะ ทราบหรือไม่คะว่าเลือดมีความสำคัญต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆในทุกส่วนของร่างกายอย่างแท้จริง หลายคนเข้าใจว่าการดูแลอวัยวะเช่นตับไตหัวใจ โดยเฉพาะด้วยการทานอาหาร ยาบำรุง จะช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ยาวนานได้ จึงไม่ได้ให้ความสนใจกับการบำรุงเลือด ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญแท้จริง ที่ช่วยให้กระบวนการทำงานของอวัยวะต่างๆ ดำเนินไปได้อย่างสมบูรณ์ หรือทำงานผิดปกติ จนทำให้ร่างกายล้มเจ็บได้ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับภาวะเลือดพร่องในทัศนแพทย์จีนกันค่ะ
เลือดพร่องหมายถึงปริมาณเลือดน้อยเกินไปคุณภาพของเลือดต่ำเกินไปสารอาหารสารจำเป็นของเลือดผิดปกติไปตลอดจนการไหลเวียนของเลือดมีน้อยเกินไปจึงส่งผลให้อวัยวะภายในผิดปกติ
ตอนนี้คุณผู้ชมคงเกิดคำถามแล้วใช่ไหมคะว่า ภาวะโลหิตจางต่างกันอย่างไร
โลหิตจางเป็นภาวะที่เลือดมีปริมาณเม็ดเลือดแดงต่ำกว่าปกติซึ่งทำให้มีอาการอ่อนเพลียซีดเหนื่อยง่ายแต่ภาวะเลือดพร่องเป็นอาการที่เกิดความบกพร่องรุนแรงของร่างกายเพราะส่งผลโดยตรงกับอวัยวะภายในกระทบกับฮอร์โมนและระบบการทำงานของร่างกายเป็นภาวะการเสื่อมโทรมของร่างกายที่รุนแรง แม้ว่าผู้ที่มีภาวะเลือดพร่องจะทานอาหารดีๆ ทาครีมแพงๆดังๆ หรืออาหารเสริมวิตามินบำรุงมากเท่าไหร่ก็มักจะไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลง ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ก็คือรักษาภาวะเลือดพร่องเสียก่อนครับ ฟังดูน่ากลัวแล้วหรือยังครับ ที่น่ากลัวกว่าคือ หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองมีภาวะเลือดพร่อง เพราะเคยชินกับอาการที่เป็นอยู่ทุกวัน
ลองสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้ดูนะคะว่าคุณมีบ้างหรือเปล่า เพื่อชีวิตที่ยืนยาว เรามาดูแลตัวเองเบื้องต้นด้วยการทานอาหารบำรุงเลือดกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดสัตว์ ตับสัตว์ เนื้อสัตว์ ผักใบเขียวเข้ม ทั้งคะน้า ผักโขม ฟักทอง แครอท มะเขือเทศ ไข่ ธัญพืชต่างๆ อาหารทะเล หรือแนะนำแบบพร้อมทานเลย ก็มีเมนูน่าทานหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นกุ้ยช่ายผัดตับ ขนมกุ้ยช่าย ต้มเลือดหมู ตับผัด พริกหวาน หอยแมลงภู่อบหม้อดิน ซุปข้าวโพด หรือผลไม้อย่างแก้วมังกร แตงโมก็ช่วยบำรุงเลือดได้ค่ะ ในวงการแพทย์จีนก็มีตัวสมุนไพรที่เรียกว่าราชาของสมุนไพรบำรุงเลือด ข้อมูลเพิ่มเติมรอติดตามช่วงท้ายรายการค่ะ
พบกันใหม่พี่อาทิตย์และน้องพระจันทร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายก็เริ่มมีรอยย่นสังขารก็เริ่มจะเปื่อยพัง จริงๆแล้วสุขภาพร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรได้รับการดูแลรักษาตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่มันจะสายเกินไป ทุกวันนี้หลายคนตอกย้ำนะครับว่าไม่ได้เป็นอะไร เพราะร่างกายของเรายังคงทำงานได้อย่างปกติ นั่นเป็นเพราะคุณกลัวที่จะเผชิญกับโรคร้ายหรือว่าคุณชินกับความผิดปกติของร่างกายที่กำลังไม่ปกติอยู่ ลองสังเกตกันดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของอาการป่วยหรือว่าร่างกายคุณเปื่อยกันแน่วันนี้หมดเวลาของทางรายการใกล้ตัวใกล้ตายแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราในช่วงเคล็ดลับสุขภาพกับเอิร์นเวย์
เคล็ดลับสุขภาพกับเอิร์นเวย์ วันนี้พวกเรามีอะไรมานำเสนอไปชมกันค่ะ
ในตำรับยาจีนหลากหลายตำราชื่อดัง มีการบันทึกว่าโสมคนถือเป็นราชาสมุนไพรจีนที่มีสรรพคุณในการบำรุงกำลัง และเป็นส่วนประกอบหลักในตำรับยาอายุวัฒนะหลายขนาน แต่เนื่องจากมีราคาที่แพงมาก จึงทำให้มีการนำสมุนไพรตัวอื่นมาใช้ทดแทน แต่ผลก็ยังเทียบสู้โสมคนไม่ได้ อีกตัวหนึ่งคือ อือเจียว ราชายาสมุนไพรบำรุงเลือดที่สกัดจากหนังของลาดำ มีสรรพคุณในการรักษาและบำรุงทั้งปริมาณและคุณภาพของเซลล์เม็ดเลือดชนิดต่างๆ ระบบไหลเวียนเลือด เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดยาในการบำรุงเลือดเช่นเดียวกันกับโสมคน อือเจียวก็มีหลายที่มา แต่ที่ดีที่สุดต้องใช้หนังจากลาสีดำพันเต๋อโจ และใช้น้ำบาดาลที่มาจากอำเภอตงอือมาต้มเท่านั้น จึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ยิ่งหากนำสมุนไพรที่เลื่องชื่อทั้งสองมาปรุงยาแล้ว จะได้สุดยอดตำรับยาอายุวัฒนะ ช่วยในการบำรุงเลือด บำรุงลมปราณ ซึ่งในทัศนการแพทย์จีนถือว่าพลังลมปราณหรือพลังชี่เป็นพลังที่สำคัญที่สุดของร่างกาย เปรียบได้ว่าชี่หยุดเท่ากับเราตาย
หากท่านผู้ชมสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Earnway Call Center ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า
หรือฝากเบอร์ติดต่อกลับได้ที่ ไลน์ at อี เอ็น ดับเบิลยู อี ไอ หรือ Facebook Earnway Group ค่ะ